ดังนี้ว่า อ้าย เอ้ย ครับหวัดดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงว่าพี่น้องวันนี้ไม่มีไรหมากับก็มาเล่กับข้าวก้องพี่หลวงจงตะกับพี่น้องวันนี้พี่หลวงจง ต้มเตะก้อยหมดแดงพี่น้องพี่หลวงจงใจหยดเกลี้ยงกันพี่น้องเออแล้วก็หยดเตาร่างกับเล่ตะกับ ยวบยวบเลยพี่น้องเออ ผัดเป็ดโตกับกุ้งกันกับเล่ตะกับเจ้ากับกาวถ้วยพี่น้องเล่ตะกับ แล้วก็มาเล่ปักนอกก้องปีล่วงจงกับวันนี้ก็ปีล่วงจงมีกล้วยจ้ามกองพี่น้องเออหยอดต้งพี่น้องมันเหมือนหยอดตอเนี่ยกับดอกดาหอกับ หยอดจิกพี่น้องเออหยอดย่ารวงกับปักบุงพี่น้องแล้วก็ปักกาดจุนกับ แล้วก็โอราป้ากับโลกโป้พี่น้องเออแล้วก็โลกกลวยกับหยอดปักโนปีล่วงจงกะลุยหมดเลยตาพี่น้องก็ไม่ต้องพูดได้มากพี่น้องมาแต่กับกินข้าวกับปีล่วงจงว่า เดี๋ยวปีล่วงจงตักแกงก่อนนะครับน้อง เลตะกับนี่ ต้มเตะก้อยหมดแดงกับ อืม อืม ยวบยวบพี่น้องเออ อืม เลยพี่น้อง อืมอืม ลงเละปัดเป็ดกุ้งที่พี่น้อง เละตะกับอัน โตระกิดกันกับ อืม อืม ลูกโป้พี่น้อง อืม ดอกด่างหอพี่น้องเออวันนี้ว่ากับ เล่กับ อืมอืม กุ้งกับ เล่พี่น้อง อืมอืม อืม อืมอืม กล้วยจ้ามกองกับพี่น้อง อืมอืม อ้อมขึ้นมูกร้อยพี่น้อง อืม อืมอืม อืมอืม ลงเล่หยดเตารางเลยที่กับ อืมอืม ประกาศกับพี่น้องประกาศนี่พี่น้องเออมันอยู่ประกาศหลายกับมันเป็นประกาศจุนกับมันขึ้นโมกกันกับ อืมอืมขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงนะครับพี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามที่พี่หลวงจงก็ควักติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับลงเล่กุ้งเหล่าพี่น้องเออ อ่าติด อืมอืม ก็โตตีพี่น้องปากลู่ลายครับ หยดต้งพี่น้อง อืมเลยครับ อืมอืม ได้แรงพี่น้อง ดอกดาวหัวครับ อืม
เฮ้ยเขาเขาเฮ้ยเขาเฮ้ยเขา